ตัดภาพมาที่แวมไพร์อยู่ใกล้ๆกับยูดูอาริแอนส์แวมไพร์ต้อง
ครับผม
move ต้องขยับเข้า เกมนี้เนี่ยโวกี้โอพีเนี่ยลงมาเล่นนะ แทนโอริโย มีการเปลี่ยนผู้เล่นกันไป แล้วไหลเข้ามาถึง top หกด้วย
อืมแวมไพร์ไม่รอช้าครับผมกระจายพื้นที่ออกมาเล่นข้างนอกครับซึ่งมุมนี้ต้องระวังดีๆนะถ้าขึ้นสูงไปเปิดซ้ายแน่นอน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเนินข้างบนเนี่ยยังมีให้เล่นอยู่แล้วโทนี่เค โทนี่เคฉีกมาเล่น กำลังจะเจอกับโวกี้ไหม ยังยังไม่เจอ ฉีกมาซ้าย ข้างหน้ามีอดิลุกับลิโพบอย ต้องเดินดีๆค่ะ ค่อยๆเดินคู่กันมาเชเวฟกับโทนี่เค เปิดมาก่อนเลย โทนี่เคกับเชเวฟยังไง เห็นไหมว่าแต่ว่าฝั่งขวา
ยังไงสิ
โทนี่เค
ขวาล่าง ต้องใกล้ๆนะต้องท่องไว้ใกล้ๆ
เห็นหรือยัง ไกล
โอ้แต่ว่าไม่ได้สนใจใกล้เลยนะครับตอนนี้สำหรับแวมไพร์ระวังให้ดีเลย
อุ้ย
ช็อตนี้เขายิงจริงๆ
นี่ไง
จ
โอ้โห
ริงๆนะผู้ชมครับผมนี่คือความละเอียดของเกมฮะแต่โทนี่เคไปได้รีโพบอยขึ้นมาเหมือนกัน
ชเวฟยังไงชูเลยไหมแต่ว่ามีเกเนตส่งมาแล้วมานอนแบบนี้เรียบร้อยชเวฟค่ะเคลียร์วอกี้โอพีไปได้
ได้ อ้าวแล้ว
เฮ้ยแต่ว่า grenade ของโทนี่เคถือว่าสวยนะ เป็นการแบบเปลี่ยนจังหวะเลย
ใช่ฮะจะเป็นน็อกสอง
แล้วให้ชเวฟใช่กลายเป็นว่าชเวฟมาซ้อนแล้วเป็นสโตนให้เก็บงานโอกี้โอพีไป
เอาละครับชเวฟซ้อนสโตนเดินโทนี่เคขึ้นมาเปิดมือแล้วครับผมมาจั่วข้างๆหรอลักซี่ขึ้นจากน้ำมาซัดโปเตโต้ผมถามจริงแล้วนี่ไงเหยียบกับระเบิดเมื่อสักครู่นี้โดดยิงของชเวฟแต่กลายเป็นเขาทำได้ดีกว่าหรือโทนี่เคคนเดียวโอ้ไปจังหวะกระโดดแล้วเหมือนเป้ามันตกฮะ
ทำงานเป็นทีม เฮ้ย ใช่ค่ะ
ระเบิดลูกนี้ย้อยหาอาดีลุกอีกหนึ่งลูกย้อยโค้งๆมาเอ้ย
โดน แต่ว่าไม่น็อกอ่ะโอ้โหแล้วอดิลุก
แล้วอินฟินอร่อยเลยปะ
reset โอ้โห มาเคลมาดิ fight นี้
อินฟินอร่อยเฉยตรงนี้ปาดมาของโทนี่เคได้อดีลุกไปมุมมุมซ้ำซ้ำก่อนแล้วขวาขึ้นมาเห็นแค่หัวเห็นแค่หัวแล้วเห็นเห็นแต่ตัวฮิปไปโทนี่เคครับผมเอาแล้วอินฟินกินพุงปลาจะเลยสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมุนขวามาอินฟินไล่อยู่โทนี่เคไม่สนใจ
เห็นแล้ว ใช่ค่ะ อุ๊ยตอนนี้เหลือสามทีมที่เหลือคนเดียวแล้วอินฟินเหลือสามคนได้เปรียบสุดเลย
อืมเอ้ยกลายเป็นลักซี่ขึ้นน้ำมาได้เฉยเลยอะ
นั่นน่ะสิ
ผมนั่งงงใจไทยแลนด์นะ
เออ แล้วไปให้อัลเตอร์อีโก้ที่ยิงกดเขาไว้อยู่ด้วย ถือว่านี่คือการแก้แค้นที่แท้ true แล้วโทนี่เคค่ะ เก็บโรสแมรี่ไปได้
โอ้
เฮ้ย มีลุ้นเหมือนกันสี่ kill แล้ว
อืม
เอาละเหลือแบบว่า เอ็ม วี พี Player ด้วยดิ โทนี่เคค่ะ เอเวอเรสต์อีลิม สองจุดหนึ่ง
อ่าพี่ผมวันนี้เคขับรถล่อซื้อ
โอ้โห
ล่อซื้ออยู่นะ
กล้าเล่นมาก
แต่ไม่ซื้อสักทีแล้วน่าจะซื้อแล้วซื้อมาแล้วซื้อมาซื้อมาแบบนี้โทนี่เคเอาไหมโอ้อินฟินมาแจมวิกฤตจัดโทนี่เควัดมาตรงนี้ยากนะเฮ้ยเหลือเชื่อ
ยังไง ขอขอ เฮ้ย
เลือดแกโอ้ทำได้แล้วเป็น
โอ้โห
The
อินฟินิตี
Infinity
้
แต่ช็อตตะกี้โทนี่เคไม่น่าได้นะ
อุ้ยแต่ได้
แต่คมฮะ
ใช่อ่ะ